ตายแล้วไอ้วันฟอร์อ ขวัญใจชาวมีม
Time to start some trouble.
ระบายสีดีกว่า มาระบายสีกันแวนก้าดูรักพี่มากนะจริง <laughs> โอเคเล่นดีๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ 3 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ในการไต่แรงนะครับ ส่วนซีรีส์มอร์กาน่าน่าจะเป็นซีรีส์ใหม่ของช่องเลยนะครับ นั่นก็คือซีรีส์คอมมีม นะครับ ดูเรื่อง แล้วหลังจากนี้นะครับ เราถือว่าเราได้เล่นคอมมีมที่เราอยากเล่นแล้วนะครับ เราจะไต่แรงค์แบบบ้าคลั่งกันไป Master กันดีกว่าเทียร์หรือว่าอุ้ยมีสเปดเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเราหยิบเทียร์ดีกว่าวะ เอาไปเลย มีเทียร์แล้วนะครับตรงนี้ถึงเวลาสตรีมเมอร์มิมนะครับ ผมหยิบเสมอเลยไม่สนว่าไต่แรงค์หรือเปล่าจริงอะ คอนเทนต์เนี่ย content creator
Such a busy world.
อันนี้เล่นละเอียดนะครับเพิ่งอัพด้วย contest ด้วยนะเนี่ย เอาตะหลิวตีเป็นกระทะได้นะทำได้หลาย comp เลย แต่อันนี้เราหยิบไอ้นี่มาแล้วไงครับ Tracking Spree เนี่ยยังไงมันก็ต้องทำอยู่ comp เดียว ถูกปะไม่ ออก2 comp ไม่ Strategist กับ Street Demon นะครับ ไม่เผื่อเล่นสุดสายเหรอ ไม่สิไต่แรงมัน ไต่แรงแบบแข่งอ่ะ มัน RNG ไปหน่อย เราโยนมา3 ชั่วโมงแล้วยังจะให้พี่เล่นได้นี่อีกเหรอ เล่นคอนเทนต์อีกหรือ โอเคโยนแล้วโยนอีกโยนต่อไปอะไม่ได้ดิเดี๋ยวเขาหาว่า ของแท้ดี ถึงเวลา ชีวิตติดคอนเทนต์เหรอ จริงเหรอ เมื่อกี้ก็ได้ซีรีส์ใหม่ ซีรีส์คอมมีมอยู่นะ เอาคลิปไปลงครับผม โอเค เดี๋ยวผมไต่แรงแล้วนะ ให้ไป Master นะครับ เราโยนไปเยอะเกินไปแล้วครับฟัง
That really hurt. Jinx stands for Jinx.
Secrets are coins better saved than spent.
จริงๆโลตรงนี้ได้หน่อยนะ โอรีเดียมแสงวะจะตีไม่ตายนะเฮ้ยแต่เรามีซันฟ้าเฮ้ยแต่ไม่น่าจะพอ เดียวลิงด้วย ไม่ไหวกับรีเดียมแสงแล้ว โอเคเดี๋ยวเรารอฟาสนะครับอุ้ยแม่งโอ้โห contest 3บ้านนะเนี่ย ผมไม่ได้ scout ว่ะขายแล้ว เล่น GS เช็คบอร์ดไม่มันเลยมันดูช้าไงไม่รู้เหรอครับ วันนี้มีลีโอน่าแล้ว แพ้2 stage เจ็บไปหน่อยวะ ชนะได้ไหมเนี่ย
Enemy triple kill. So much more to see.
โอ้เหลือเลือดอยู่ตรงนี้โอเคหยิบดาบไหมก็ Street Demon เอาฟรีกว่า เช็คบอร์ดกันด้วยเหรอแต่จริงๆอ่ะ GS พี่ก็ไม่ค่อยเช็คบอร์ดนะเช็คบอร์ดแค่ stage แรกเฉยๆว่าเขาเล่น comp อะไรแล้วก็ไปเช็คบอร์ดต่อ stage เหลือประมาณแบบ 4-5 คนสุดท้ายอ่ะกัน4 บาท 3 ดาวเอาวะ ตรงนี้เราใส่ value ได้เลย value uplink เราไม่ทำใครแต่กลางเกมไม่ใช่ทีอ้าวแม่ง 3ก่อนกูเฉยเหรอ อันนี้เล่นเป็นเวก้ารีโลนะ โอเค ต้องชนะอีกคนหนึ่งถึงจะรวยนะ เมื่อกี้เราเล่น streamer mode ไปแล้วถึงเวลาเล่น competitive mode แต่ต้องขึ้น 4-2 อ่ะมันจนไปหน่อยนะเคยตัวต้องเช็คตลอดเวลาไม่มีอะไรครับจริงจริงเช็คตลอดอ่ะดีแล้วครับจะได้ติดเป็นนิสัยเวลาเล่นที่คนนี้7โลหมดแล้ววะ งั้นเราแพ้ดิเขาใช้ตังค์แล้ว แพ้ไหม แต่ value uplink มาตรงนี้เราก็บ้าอยู่นะ เขาใช้ตังค์อยู่แล้วอะถ้าเขาชนะผมเนี่ยเขาแปลกแล้ว เล่น5ก่อนได้วะ โอ้โหเทียร์โคตรเยอะเลยวะ เทิร์นหน้าแล้วกันจนไปหน่อยวาวแล้วก็ชีฟ streamer mode หมดไปแล้วปรับตัวแป๊บ
You mess with the wrong Neeko. No one underestimates Neeko.
Don't worry, I got this.
Yup, you crazy.
พูดน้อยเลยเห็นไหมทุกคน พออยู่ในโหมดไม่ streamer mode กลายเป็นคนพูดน้อยเพราะว่าน่ะเล่น แล้ว streamer mode คุณก็จะ ถ้าใครอยากเห็นโหมด streamer mode นะครับให้ไปดู3ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับคุณจะเจอ streamer mode ที่แบบพูดไม่หยุดแล้วก็เล่น comp อะไรก็ไม่รู้เล่นแต่มอร์กาน่านะครับ แต่2ชั่วโมงหลังจากนี้นะคุณจะเห็นสตรีมเมอร์ไม่ค่อยพูดนะครับเพราะว่าเมมแล้วครับ แต่ตรงนี้เป็นคูบุโกคุง ขึ้นเวลพอไปวะ จริงๆมันน่าจะต้อง roll อีกหน่อยนะคุณเวนดี้แคนเอาหรือยังอะแคนแล้วนี่ เราไม่มีฉีกเหรอทุกคน ตัวซีซีแล้วโอเค แต่เรา3 คอมแบบ ตึงๆถูกปะ ติ๊กเวล2เราอาจจะฟาดได้ปะอาจจะดอนไม้ปะ โอ้ธนูติด Samira ผมว่าไม่ได้ช่างแม่งอะไม่ได้หรอก ไอ อาจารย์อี อีโกทู ตอนของมันมีน้อยไปอ่ะ ใส่ตัวนี้แล้วกัน ขึ้นเวลนะครับอ่ะ อูบุโกะแทนอันนี้ใช่ไหมแล้วก็วีโก้นะครับแล้วก็อาจจะได้แค่5หรือ7ดีวะโอ้มีเลอเน็กแล้วด้วยเหรอ พี่ไหวปะวะ แต่เรามี value up link โอ้มันฆ่าใครไม่ได้ดิ ถ้ามันฆ่าได้มันจะ ได้ฮิวฟอนไลน์ โอ้ยโดนเซิง ช่วยด้วยครับโดนเซิงโดนสเกลลิ่งฝุ่นสูด้วยวะ ไม่น่าไหววะ ถ้ามี damage อีกสักชิ้นนี่น่าจะไหว ตรงนี้อาจจะต้องโลแล้วอะ ขึ้นไม่ไหวหรือเปล่าวะ แต่ถ้ากัดฟันก็น่าจะได้อยู่อีกหน่อยคนนี้เวล7โอ้โหเขาแบบเชี่ยเขากลัวไม่ฮิต จัดหยิบ ทุกอย่างที่เป็น econ วันนี้ก็ยังไม่ใช้เงินผมว่าผมน่าจะไหวนะ พลิกผม2โอเค
I must become the whole.
แต่ว่าถ้าขึ้นต้องโลให้ฮิตเลยครับถ้าไม่ฮิตนี่น่าจะซึมเป็นส้วมอยู่ตอนแรกผมนิน Brand มานาสเนะแค่ตอนนี้คือรักสุดใจโยนรัวเกินจริงเดี๋ยวที่พี่เล่นไงในคลิปช่องพี่ไงมันโคตรแรง ทำชูรีเดอร์ได้ใช่เพราะว่าเราเล่นแต่ เครียดโลแล้วด้วยครับ ไอ้
Jinx?
ไว้
Stands for Jinx.
โอ้ยอัพเกินด้วย what the fuck มีเจาะต้านเวทแล้วครับอัพตรงนี้มี40มีเงินโล20โคตรน้อยแต่เทมไม่ค่อยครบเลยไอเทมแบบขาดนะครับอันนี้เราเอา value up link ไปหน่อย มานา70ไม่ใช่บูวับถูกปะโอเค ผมไหวหมาตัวนี้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยว ช่วยห้ามผมหยิบแผ่นเบนซ์กับแผ่นไอเทมทีครับ30ไงก็ต้องขึ้นว่ะ
Our deeds shape the future. No power in this world can stop me.
<coughs> โอเคชนะที่นึกว่าจะแพ้
Much more to see.
No one underestimates Nico.
เห็นผมเลือกเยอะแต่ไม่ฮิตนะครับ ฮิตหรือเปล่า ไอปิงอะไรอ่ะ Brand พี่ก็ไม่ฮิต แต่เราว่าตั้งแต่เราขึ้นก้าวมาน่าจะใช่แล้วใช่สุด คุณเวนดี้น่าจะอะไรปะ เซตดีวินิครอป Samira เท่จัดอย่างกระดันเต้นะ โอ้เลยฮิตเลย
I'm sorry. This may hurt.
โลทีเองได้ปะ แฟนยัง1 ดาวอยู่เลย Samira 2 ดาวครับใช้เวลา เฮ้ย ปึ๊บ นี่ไม่มีอีกแล้ว streamer mode อะมีแต่ competitive mode เม้มปาก3 ชั่วโมงที่แล้วกับ1 ชั่วโมงนี้ไม่เหมือนกันเลยครับคุยกันเหมือนกันกับคนละคน ไม่มีแต่ทีอะไอ้เกมขึ้นเวลลงยูมิที่บ้าเลยปะแต่ว่าขึ้นได้หรือเปล่า เซนก้า2 ตัวโคน หายโดนล้วงปะเนี่ยหรือวะ ปั๊บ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 วิ่งกลับมาหน่อยเก่งมากน้อง กูสี่คอมแบทอะ ปั๊บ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 นั่งงี้น้องชาย884ขึ้นเวลเติมยูมิฉันเพียงต้องการเซนจูสักตัวไม่หรอ6แบทเหรอเนี่ยเซนจู1ตัวมีโมริโลมีเฉดแล้วโอเค ไอเทม Samira หรือ Brand วะ เอาปับ damage ไป เก็บยูมิยูมิมีไหมมีโอเค65ไหวปะ จริงๆโลก็ดีนะ ไดโนเสาร์ ไอ้ Samira คุ้ง ปั๊บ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 เนี่ย เฮ้ยกูไหวไหมเนี่ย โอ้ยไม่ไหว ไอ้ Samira คุ้งปั๊บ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 เฮ้ยนี่ไหวอยู่ดี ติ๊ก damage โคตรเยอะ เย้เก่งกันมากครับ <coughs> ปั๊บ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  นี่สนุกอยู่คนเดียวอะ เมื่อกี้ใครบอกอยากเห็นฟาส ใช่ไหมครับอันนี้ไงนี่ไงฟาส 8ที่5ผมให้เลนก้ามากกว่าจริงนะครับ ชิบหายแล้ว โปนี้แพ้เนี่ย โดนล่วง แพ้ไหม แต่น่าจะแพ้เหมือนจะโดนล้วง บอกว่า ไป Samira ไปก่อนปับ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 เย่ไม่แพ้ครับ
So much
เอย
to see.
เอาว่าเลยน้องชายว่ะ เฮียเดี๋ยวก่อน พี่ยังไม่ได้ไป10เลย พี่ช้าตายดีกว่า และนี่ก็คือสตรีมเมอร์นะครับที่ไม่ใช่เวอร์ชันโยนครับผมไป เวอร์ชันโยนให้ไปดู3 ชั่วโมงคุณนั่งเล่นมอร์กาน่าอยู่เลย